กราบสวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นแบบซีฟู้ดซีฟู้ดซีฟู้ดจักหน่อยพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมีหมึกแล้วก็กุ้งแล้วก็ขนมจีนพี่น้องแล้วก็ผักสดๆครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง นี่มา แซ่บๆนำกันพี่น้องมา ตั้งไว้นี่ล่ะ มากินกันเลยพี่น้อง กุ้ง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มเอามา อืม อืม กุ้ง เด้งๆ อืม สลัด จิ้มน้ำจิ้ม หมึก อืมแซ่บมาก กุ้งสดๆเลย อือ สลัด จิ้มแล้วก็ห่อ กุ้งสุกด้วย ขนมจีนนิดหน่อย ห่อเลย คำใหญ่ๆพี่น้อง มา อือหือ อือหือ อื้อหือ หมึก กุ้ง อืม กุ้งลวก ห่อใหม่ กุ้งปลาหมึก กุ้ง ใส่น้ำจิ้มใส่ ห่อเลย มา อือหือ แตงกวากรอบๆน้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือ อืม กุ้งลวกสองตัว จิ้มซีฟู้ด โมมพี่น้องมาเนี่ย อื้อหือ อร่อย กุ้งสดๆสองตัวเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม หมึกลวก อืม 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 กุ้ง อืม